12 Pro Max ชาร์จข้ามคืนตื่นมาเครื่องไม่ติด
เช็คเบื้องต้นเครื่องน่าจะช็อตเพราะดูจากแอมป์ไฟที่กระพริบ
ทำการแกะเครื่องเพื่อเอาเมนบอร์ดไปซ่อมกันเลย
เครื่องนี้หมดประกันศูนย์แล้วนะคะ มาซ่อมที่เรารับรองว่าถูกกว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่ศูนย์แน่นอน อันนี้เป็นแผงวงจรนะคะ มีไว้ดูเพื่อเช็คแต่ละจุดค่ะ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมทุกครั้ง เราจะวิเคราะห์หาจุดเสียเพื่อความแม่นยำ
ทำการซ่อมนะคะ เป่า IC ตัวที่ช็อตออกแล้วก็วาง IC เม็ดใหม่ค่ะ
หลังจากซ่อมลองมาวัดค่าดูมีตัวเลขขึ้นแสดงว่าเครื่องหายช็อต เรานำเมนบอร์ดไปประกอบใส่ตัวเครื่องกันเลยค่ะ อะไรเราแกะมาจากไหนเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ
วิธีซ่อมของแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันด้วยนะ ต้องดูที่จุดเสียของแต่ละเครื่อง
ทุกคนสังเกตที่แอมป์ไฟนะคะ ที่แอมป์ไฟเข้าแค่นี้เพราะว่าแบตของลูกค้านั้นเต็ม 100% ค่ะ อันนี้จะเห็นเวลาที่ดับไปนะคะ ก็คือตี 2กว่าเกือบตี 3เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลของลูกค้าอยู่ครบนะคะ
ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้เราดูแลนะคะ